ตรวจน้ำคร่ำในคนท้องที่คุณแม่ต้องรู้ การตรวจน้ำคร่ำนะคะเป็นการคัดกรองในระหว่างการตั้งครรภ์เพื่อวิเคราะห์หาสุขภาพของทารกในครรภ์ตรวจหาความผิดปกติของโครโมโซมทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะ ซึ่งโรคทางพันธุกรรมที่มีความผิดปกตินะคะก็ได้แก่พวกดาวน์ซินโดรมหรือว่าพาทัวซินโดรมหรือว่าเทอร์เนอร์ซินโดรมซึ่งจะระบุอาการโรคเหล่านี้ได้ แต่ไม่สามารถระบุความรุนแรงของโรคได้นะคะ ว่ารุนแรงมากน้อยแค่ไหน เพียงแต่ตรวจว่าลูกของเรานะคะ เป็นโรคทางพันธุกรรมเหล่านี้ไหม นอกจากกลุ่มอาการเหล่านั้นแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตรวจหาโรคธาลัสซีเมียของทารกในครรภ์นั่นเองค่ะ แต่ก็ไม่สามารถนะคะระบุความพิการนะคะตั้งแต่กำเนิดได้ เช่นเรื่องของ โรคหัวใจทำงานผิดปกตินะหรือว่าพวกโรคปากแหว่งเพดานโหว่อันนี้ไม่สามารถตรวจได้จากการตรวจน้ำคร่ำนะคะซึ่งการตรวจน้ำคร่ำคุณแม่ก็ต้องตรวจนะคะในกลุ่มที่ตัวเองมีความเสี่ยงต่อการเป็นดาวน์ซินโดรมหรือว่าธาลัสซีเมียหรือว่าพาทัวหรือว่าเทอร์เนอร์ซินโดรมที่พูดมานั่นเองค่ะการตรวจน้ำคร่ำนะคะคุณหมอก็จะเจาะตรวจในช่วงอายุครรภ์นะคะประมาณ 18 ถึงไม่เกิน 24 สัปดาห์ ซึ่งจะอยู่ในระหว่างช่วงอายุครรภ์ประมาณนี้จะเหมาะที่สุดนะคะแล้วก็การเจาะน้ำคร่ำเนี่ยจะใช้เวลาในการเจาะประมาณ 20 ถึง 30 นาที ซึ่งไม่ต้องใช้ยาสลบนะคะอย่างมากก็อาจจะใช้แค่ยาชาในการเจาะหรือคุณหมอบางท่านนะคะอาจจะไม่ต้องใช้ยาชาเลยก็ได้ เพราะเข็มที่ใช้เจาะบริเวณผ่านผนังหน้าท้องนะคะผ่านไปหาน้ำคร่ำเนี่ยเป็นเข็มที่เล็กมากๆเลยนะคะอาจจะเจาะโดยที่ไม่ต้องใส่ยาชาก็ได้ ภาวะเสี่ยงของการเจาะน้ำคร่ำก็มีเช่นกันนะคะแต่ก็โอกาสเกิดขึ้นน้อยเช่นมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะการเจาะผ่านผิวหนังก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้แต่ก่อนที่จะเจาะคุณหมอก็ทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างดีนะหรือว่าความเสี่ยงต่อการแท้งซึ่งก็เกิดขึ้นน้อยมากๆนะคะโอกาสแท้งจากการเจาะน้ำคร่ำเนี่ยก็อยู่ประมาณ1ต่อ200ถึง400 คนนั่นเองค่ะแล้วคราวนี้เมื่อคุณแม่เจาะเสร็จแล้วนะคะคุณหมอก็จะให้คุณแม่นอนพักก่อนสังเกตอาการสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงหากไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆเกิดขึ้นไม่มีการ ติดเชื้อไม่มีเลือดออกนะคะหรือว่าไม่มีท้องปั้นนะคะคุณหมอก็จะให้คุณแม่กลับบ้านไม่จำเป็นจะต้องแอดมิดหรือว่านอนโรงพยาบาลนั่นเองค่ะคราวนี้สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้หลังจากที่คุณแม่ตรวจน้ำคร่ำเจาะน้ำคร่ำแล้วเนี่ยที่คุณแม่ต้องสังเกตอาการนะคะเมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านก็คือเรื่องของไข้คุณแม่ดูนะคะว่าตัวเองมีไข้ไหมหากมีไข้เกิดขึ้นนะคะอาจจะการติดเชื้อไหมนะจากการเจาะผ่านผนังหน้าท้องของคุณแม่เชื้ออาจจะเข้าไปสู่น้ำคร่ำหรือเปล่านะแล้วก็ ภาวะของเลือดออกทางช่องคลอดก็คือเป็นสัญญาณเตือนนะคะของภาวะแท้งไหมนะคะอันนี้คุณแม่ก็ต้องสังเกตถ้ามีเลือดออกต้องรีบพบคุณหมอนะคะหรือว่ามีการปวดท้องท้องปั้นที่ถี่ขึ้นแรงขึ้นอันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนนะคะอาจจะเข้าสู่ภาวะแท้งไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่มีไข้มีปวดท้องนะคะหรือว่ามีเลือดออกทางช่องคลอดเนี่ยหลังจากที่เจาะน้ำคร่ำกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะคุณแม่ก็อาจจะ ต้องกลับไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลซึ่งอาการปวดท้องนะคะคุณหมอบางท่านบางโรงพยาบาลก็อาจจะให้ยานะคะคลายการหดรัดตัวของมดลูกนะคะกลับมารับประทานที่บ้านก็ได้ถ้ามีอาการนะคะเหล่านี้พองปั้นก็อาจจะได้ รับประทานยาคลายมดลูกนะคะลองดูนะเพราะฉะนั้นการเจาะน้ำคร่ำนะคะก็ไม่จำเป็นต้องเจาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ทุกเคสนะคะอาจจะเจาะในกรณีที่เรามีความเสี่ยงนะคะเรื่องกลุ่มดาวน์ซินโดรมนะคะพลาทัวซินโดรมหรือว่าเทอร์เนอร์ซินโดรมหรือความเสี่ยงนะคะที่พ่อแม่เป็นพาหะธาลัสซีเมียนะคะแล้วตรวจเลือดแล้วต้องการยืนยันผลว่าทารกในครรภ์นะคะจะเป็นโรคธาลัสซีเมียไหมซึ่งเราก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอคุณพยาบาลที่ให้คำแนะนำในการเจาะน้ำคร่ำนั่นเองค่ะ